สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับผมทุกคนครับผม วันนี้ได้กลับขึ้นมาที่บ้านม่วงเหมือนเดิมครับผมนี่ศาลปู่ตาตรงนี้นะครับ มาดูกอไผ่กอนี้ครับ นี่ ไม้ไผ่ไม้นี่ มีไม้ลำหนึ่งที่ผมว่าเข้าตำราสันตอกนะครับ ปลายกุดด้านบนเห็นนะครับ มาปีนี้ยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไม่มีใครตัดไปนะ แก่มากครับผม ดูให้ดูครับเข้าไปข้างใน นี่ลำนี่ ในกล้องเห็นลำนี้นะ นี่ซูมไป นี่ลำนี้นะ นี่ ลำใหญ่ๆนี่ครับ นี่ ขึ้นไปนู่น ปลายมันหักอยู่ข้างบนนะครับ เน่าครับ แต่ยังไม่มีใครมาตัดเอานะ ไปทำตอกสนูนะ ซึ่งผมผ่านมาวันนี้ผมก็มาอยู่นี่ประมาณเกือบเดือนนะ มาอยู่แถวบ้านม่วงหนองหานนะ ถ้าผมมีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาขอถามซื้อ เจ้าของไม้นะ ไปทำตอกสนูนะ วันนี้เป็นไม้ไผ่ตงนะโอ้แก่มากครับ ยิ่งมาปีนี้แก่กว่าเดิมอีก โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม